ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
โอเคครับ อ่า
ค่ะ
เออคลิปมันหวานมากเลยครับพี่คนเลยอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะยังไงกัน
หวานนะ คือวันนั้นจะบอกว่าก็ไม่ได้แบบตั้งใจอะไรมากมายอะค่ะก็คือเวลาเจอกันก็ประมาณนี้คือก็รู้สึกดีต่อกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสถานะก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นเอง
แต่มันแบบมันทำเหมือนไม่ใช่แบบคนที่
ไม่เหมือนเลิกกัน
เลิกลากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
การกระทำเหมือนแบบไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ก็คือก็เขาก็เป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดนะเวลาที่ผ่านมาแหละก็ไม่ได้ทำอย่างนี้กับคนอื่นไงก็ทำกับคนเดียว <laughs> แต่ว่าก็พอดีวันนั้นเพื่อนเห็นแบบไม่ได้เห็น moment นี้นานแล้วก็แอบถ่ายไปแล้วก็ไปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินขนาดไหนคะวันนั้น
คือมันตื่นคนมากกว่าคนมันเยอะถ้าปกติเจอกันแล้วมันก็ไม่ค่อยขนาดนี้แต่วันนั้นแบบทั้งพี่ๆนักข่าวทั้งแขกในงานแบบแอบแบบเหมือนแบบดูว่าแบบเราเจอกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแอบ ขนาดทำตัวไม่ค่อยถูกเลย
มันเหมือนแบบเราห่างกันไปแล้วทำกลับมาเจอกันทีมันก็เลยทำให้แบบ ยิ่ง
ก็ด้วยก็มีความคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรหลังจากนั้นก็คือ
ครับยิ่ง
เขาก็โทรมาขอบคุณเฉยๆว่าแบบเออขอบคุณที่มางานเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาทราบไหมคะว่ามีข่าวแบบออกมาแบบโอ้โหคนจะพูดถึงเยอะมากเลยคลิปมุ้งมิ้ง
ไม่รู้ ก็รู้ว่ามีคนดูหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันแบบเป็นเรื่องอะไรมากมาย <laughs> คนคงอาจจะลุ้นมากกว่าว่าแบบจะดีกันหรือไม่ดีกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้โอกาส return มีไหมคะ
ก็ไม่อย่างที่ตอบไปวันนั้นนะคะว่าเราไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเราคิดว่าแบบเออณเวลานี้มันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นอย่างนี้สถานะแบบนี้เราก็มีความสุขทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนความสัมพันธ์มันก็ยังแนบแน่นอยู่ค่ะพี่หรือว่าเราเพิ่งแบบดวงอะไรอย่างงี้ป่ะคะแบบ
คือเราไม่ได้เจอกันมานานมั้งเราถึงแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าคือพอถ้าเกิดได้เจอกันบ่อยๆทุกคนก็เห็นภาพจนชินอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วแล้วพอเจอกันก็ทักทายกันแบบว่า สอบก็ถามนู่นถามนี่กันอะไรอย่างเงี้ยก็มีทักก็ไม่คิดก็เป็นคนอย่างเงี้ยนึกออกปะก็ไม่รู้จะพูดยังไงเจอกันก็จะแบบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตัวเราก็โสดเขาก็โสดหรือว่าจะอยู่แบบนี้กันไปตลอดเลยคะ
ถ้าเจอ
มันอยู่แบบนี้ไม่ได้เพราะวันอื่นก็ไม่ได้ทำแบบนี้ไง <laughs> คือนอกจากเจอกันอย่างเดียวอะค่ะนอกนั้นก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตไปไม่ได้เจอกันบ่อย
ถ้าเจอกันแล้วมีความสุขขนาดนี้ไม่กลับมา เจอกันบ่อยๆเหรอครับ
ก็ ยังคิดว่าแบบนี้ดีแล้วอะค่ะตอนนี้
ไม่เหมือนแบบ feel เหมือนจีบกันใหม่ๆเนาะ
เออ
โหจีบกันยังไม่ขนาดนี้เลยมั้ง ก็คือไม่หรอกมันแค่เป็น moment ที่แบบคนไม่ได้เจอมานานคิดถึง ก็มีแบบ อาจจะแบบมีไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าเฮ้ยต้อง return หรืออะไรแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกดีๆอ่ะเวลาเจอก็อยากจะแบบ อยู่ใกล้ๆกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านอกนั้นก็ไม่ได้เจอกันแล้วอะค่ะ
มีบอกคิดถึงไหมคะ
ก็คิดถึงปกติค่ะ
อ๋อมีบอกคิดถึงกัน
แต่หลัง
มีบ้างเล็กน้อย
แต่หลังจากวันนั้นคือยังคุยได้คุยกันอยู่ไหมหรือว่าไงครับ
หลังจากวันนั้นก็นานๆทีคุยทีก็แบบถ้าเรามีอะไรต้องคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามไถ่แต่ว่าน้อยมากไม่ได้คุยกันบ่อยเพราะว่าต่างคนต่างงานเยอะทั้งคู่
แล้วสรุปได้คิวไปกินทานข้าวด้วยกันหรือยังคะ
ยังค่ะ <laughs> เจอกันครั้งนั้นครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้เจออีกเลย
ความหวังที่คนลุ้นให้ return มันก็ยังดูแบบยังไม่ค่อยจะ
ก็ยังไม่มีอะไรค่ะยังไม่มีอะไร
มีให้เห็น
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีค่ะก็คือคิดว่าณเวลานี้เรา happy ตรงนี้อยู่เราทำงานกันไปเขาใช้ชีวิตของเขาไปเราก็อยู่ของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวุ้นอยากพูดถึงปัจจุบันมากกว่า
แต่ถ้าเขายังไม่มีใครเรายังไม่มีใครก็ยังทำอย่างนี้ได้อยู่ถ้าคิดถึง
ไม่ <laughs> มันไม่ใช่ก็คือตอนนี้เราสองคนไม่ได้มีใครจริงๆวุ้นก็ไม่รู้เขานะแต่ว่าสำหรับวุ้นนะวุ้นยังไม่มีใครจริงๆแต่ว่า ถ้าเกิดเจอกันแล้วถ้าวันหนึ่งสมมติเรามีแฟนจริงๆขึ้นมาหรืออะไรเราก็คงไม่กล้าทำแบบนี้หรอกแหม
<laughs>
มันก็เกรงใจคนอื่นเขา
ยังเหมือนวันที่เปิดร้านเนี้ยค่ะแล้วก็ทำตัวเหมือนแบบเอ้ยเป็นยังเป็นภรรยาเขาอยู่อะไรอย่างนี้
บ้าไม่ได้ทำเลย <laughs> เราแค่แบบ
คอยรับแขกอะไรอย่างนี้
ไม่วุ้นไปช้าวุ้นก็เลยแล้ววุ้นเอาดอกไม้ไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเหมือนกับเขาก็แบบมาถ่ายรูปด้วยหน่อยมายืนตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็ยังไงก็ได้ทำตามเขาบอกอะไรก็ทำอะไรเงี้ยวันนั้นก็คือเขาเป็นพ่องานนะเราก็แบบเหมือนเป็นแขกมากกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเลยวันนั้นมีลง IG ให้เฉยๆ
พี่วุ้นยังบอกคิดถึงนี่มีบอกกันบ่อยไหมคะ
ไม่ได้แอบบอกกันแต่หมายถึงแค่พูดให้ฟังว่าคนที่แบบเคยแบบ
ทางไลน์หรือ
ขนาดนี้มีความสัมพันธ์กันขนาดนี้นานๆเจอกันทีก็ต้องคิดถึงกันเป็นปกติอยู่แล้วอะแต่ว่าไม่ได้บอกกันฮะ
คุยกันไหมคะว่าแบบว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วต่างคนต่าง
ไม่คุยอะไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ยังไม่ถึง step นั้นเหรอฮะ
นี่คุย นี่คุยแทนเลยนะไม่ถึง step นั้น
ยังไม่ถึง step นั้นเหรอฮะ
ไม่ถึง step นั้นคือเราแค่แบบรู้สึกว่าตอนนี้มันดีอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้จะมี plan เจอกันอีกไหม
ก็ไม่แน่ค่ะก็คือถ้าว่างตรงกันก็คงเจอกันอะไรเงี้ยแต่ก็คงไม่เป็นเรื่องใหญ่มันแค่เจอกัน <laughs> คืออาจจะแบบทำประชุมกันเรื่องงานหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ถ่ายรูปกันนะคะพี่